ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูอะไรครับ บังเอิญเดินมาเจอครับ อยู่หน้าศาลนะครับ เจอว่าน เจอว่านดอกสวยมากครับ ไม่รู้ใครมาปลูกไว้นะครับ แต่ว่าเขาไม่ค่อยดูแลรักษาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกำลังออกดอกสวยครับ จะแนะนำด้วยว่าคือว่านอะไรนะครับ ไม่รู้ใครมาปลูกไว้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ดอกสวยมากเลย นี่คือว่านมหาลาภนะครับเพื่อนๆ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ แต่กระถางก็เต็มไปด้วยวัชพืชต่างๆนะครับ ขึ้นเต็มเลยครับ เหมือนเหมือนโดนปลูกทิ้งขว้างนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกกระถางให้อยู่ครับ ถ้าว่างๆจะมาแยกกระถางนะครับ เพราะเขาคนที่ปลูกคงคงย้ายไปอยู่ที่อื่นนะครับ เพราะว่าเหมือนไม่ได้ดูแลรักษา พอดีฝนตกนะครับ ก็เลยเขาก็เลยไม่แห้งครับ นี่คือว่านมหาลาภนะครับ เพื่อนๆ นี่ดอกสวยมากกำลังออกดอก ว่านมหาลาภลักษณะต้นเหมือนว่านมหาโชคคือลำต้นเป็นหัวใต้ดินนะครับ หัวเหมือนหอมหัวใหญ่ แต่มีขนาดเล็กกว่า ใบรูปเป็นใบพายนะครับ แต่ค่อนข้างสั้นและป้อม ปลายใบโค้งมนแหลมนะครับ โคนใบค่อยๆเข้ามาหาก้านใบนะครับ พื้นใบเรียบสีเขียวเป็นมันนะครับ ก้านใบจะยาวกว่าใบเล็กน้อยนะครับ ดอกพุ่งตรงขึ้นมาจากกลางลำต้นสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ออกดอกเป็นกลุ่มแล้วทยอยกันบาน ดอกสีแสดปนเหลืองนะครับเพื่อนๆ กลีบดอกค่อนข้างเล็กและยาว ปลายกลีบมนเกสรยาวลงสู่พื้นดินนะครับ สวยนะครับ สวยมากเลย นี่หัวเขาครับ เพื่อนๆ หัวเขาจะคล้ายๆหัวหอมนะครับ เพื่อนๆ นี่สังเกตได้ นี่ผมจะแยกไปปลูก สามารถปลูกได้ออกดอกสวยงามครับเพื่อนๆเป็นว่านมหาลาภมีคุณประโยชน์ด้านเมตตามหานิยม ปลูกไว้ย่อมเกิดลาภผลทวีคูณหลายประการ มักปลูกเป็นต้นไม้เสี่ยงทายนะครับเพื่อนๆ หากเจริญงอกงามออกดอกดี ผู้ปลูกมักจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเสมอนะครับ ในทางกลับกันหากว่าต้นอับเฉาไม่ออกดอกเป็นลางบอกเหตุ ว่าจะอับโชคเสียทรัพย์ เชื่อกันว่าปลูกว่านมหาลาภควรปลูกในวันศุกร์ข้างขึ้นจะดีที่สุดนะครับเพื่อนๆนี่ครับผมจะมา เดี๋ยวผมจะว่างๆผมจะมาแยกถางออกแล้วก็ปลูก ดีๆครับ บังเอิญมาเจอครับเพื่อนๆตอนฝนยังไม่ตกเขาจะไม่มี จะไม่เห็นเขาครับพอดีฝนตกฝนอะไรอย่างนี้เขาก็เลยงามขึ้นแล้วก็มีดอก ก็เลยบังเอิญมาเห็นอ้าวนี่มันว่านมหาลาภนี่ <laughs> ครับก็เลยมาดูครับนี่จะเอาพวก วัชพืชออกให้เขาแล้วก็จะ อาจจะมาดูแลรักษาให้นะครับ นี่ครับดอกสวยงามจริงๆขนาดแบบปลูกแบบทิ้งๆขว้างๆนะครับ คงจะเป็นคนที่มาเช่าบ้านอยู่ปลูกไว้นะครับแล้วเขาก็ย้ายออกก็เลยไม่ได้มาดูแลรักษา แต่ ว่านมหาลาภก็จะทนมากนะครับเพื่อนๆนู่นเห็นเห็นหลาย เห็นหลายกออยู่ครับมองไปนะครับ เป็นว่านมหาลาภว่านมงคลเลยนะครับเนี่ยสวยด้วย บางคนไม่เห็น มาเห็นอาจจะไม่รู้นะครับว่าคือว่านอะไรนี่ครับสังเกตดอกครับนู่นครับเพื่อนๆมองไป นี่ครับ นี่ก็ใช่ครับนี่ก็ใช่นี่ก็น่าจะใช่นะเดี๋ยวผมจะดูหัวเพราะเขาจะคล้ายๆกับมหา มหาโชคนะครับจะเหมือนกัน ดอกก็สวยมากเลย นี่สวยมากครับเพื่อนๆปลูกไว้หน้าบ้าน ปลูกไว้หน้าบ้านสวยมากเวลาออกดอกพร้อมๆกันนะครับเนี่ย เป็นช่อๆอย่างนี้ครับ นี่เขาปลูกแบบโดนทิ้งขว้างนะครับเขายังออกดอกขนาดนี้ถ้าเราไปปลูกดีๆรับรองสวยงามครับเพื่อนๆ เป็นว่านทางเมตตามหานิยม ด้านทางเสี่ยงโชคลาภอะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ครับวันนี้ผมก็ พาเพื่อนๆมาดู ว่านอีกชนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับเพื่อนๆสวยมากเลยดอกเขา วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่มารับชมผมก็จะ ทำการ แยกกระถางให้เขานะครับแล้วก็จะมาปลูกไว้ให้สวยๆดีๆครับ ก็คอยติดตามคอยรับชมนะครับเดี๋ยวจะแยกออกมาปลูก ให้สวยงามครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ